สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจชุดหนึ่งนะครับ คือพุทธวจนะฉบับ 9 ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการรวบรวมคำสอนโดยตรงจากพระพุทธเจ้าเลย หรือที่เรียกว่าพระพุทธวจนะอะครับ เราจะมาลองดูกันว่า เอ๊ะมีแก่นคิดอะไรที่แบบเอาไปใช้ได้จริง ๆ หรือมีอะไรที่น่าทึ่งซ่อนอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของหนังสือชุดนี้นะคะการเริ่มต้นของเขาเลยคือการเน้นย้ำมาก ๆ ให้กลับไปศึกษาเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น มีการชี้ให้เห็นเลยว่าสำคัญมากนะที่เราต้องแยกให้ออกระหว่างคำสอนดั้งเดิมจริง ๆ กับพวกคำอธิบายหรือบทกวีที่อาจจะแต่งเพิ่มกันมาทีหลังนะคะ
อ๋อ การแยกแยะตรงนี้ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ ตามแนวทางของพุทธวจนะ คือเหมือนเป็น step แรกที่ต้องเคลียร์เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าพระพุทธวจนะเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่พิเศษมาก ๆ ที่ต่างออกไปนะคะ คือ 1. เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลย สันทิฏฐิโกไม่ต้องเชื่อตามใคร
อือฮึ
และก็ไม่ขึ้นกับกาลเวลาค่ะ คือใช้ได้ตลอดอากาลิโก แล้วยังท้าทายให้เข้ามาพิสูจน์ด้วยนะ เอหิปัสสิโก มาดูสิ มาลองทำสิ
ครับผม
และสุดท้ายคือผู้ปฏิบัติจะรู้ได้เฉพาะตน เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คำสอนมันทรงพลัง และก็ต่างจากความเชื่อแบบอื่นๆ และที่สำคัญนะคะ คือคำสอนตั้งแต่ตรัสรู้จนปรินิพพานเนี่ยสอดคล้องกันหมด ไม่ขัดแย้งกันเลย
จริงเหรอครับ ไม่ขัดกันเลย
ค่ะ ในแหล่งข้อมูลนี้บอกว่าไม่ขัดแย้งกันเลยนะคะ เขายังเปรียบเทียบให้เห็นภาพเหมือนมีคนสองกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งคือพยายามเข้าใจคำสอนดั้งเดิมจริง ๆ แบบลึกซึ้ง เหมือนอ่านแปลนบ้านต้นฉบับ อีกกลุ่มอาจจะไปสนใจคำอธิบายหรือเรื่องที่แต่งเพิ่มมาทีหลัง แต่ว่าไม่ได้ย้อนกลับไปเช็คกับต้นทางจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องกลับไปที่ original เลยว่างั้นเถอะ และในคำสอนดั้งเดิมเนี่ยครับ มีหลักการอะไรที่แบบหยิบมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ชัดๆ บ้างครับ ในเล่มนี้เขาเน้นตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
หรือยกตัวอย่างว่า เมื่อคนอื่นเขาตระหนี่เราก็จงเป็นผู้ไม่ตระหนี่
อือหือ
หรือถ้าคนอื่นเขาขี้เกียจเราก็จงเป็นผู้ที่มีความเพียรอะไรแบบนี้ค่ะ
เหมือนให้เราตั้งโปรแกรมสวนทางกับสิ่งไม่ดีไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วหลักการเนี้ยมันก็เชื่อมกับเรื่องที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เช่น การไม่ทำอะไรสุดโต่งเกินไป ความเพียรก็เหมือนกัน มากไปจนฟุ้งซ่านก็ไม่ดี น้อยไปจนขี้เกียจก็ไม่ได้ รวมถึงการฝึกความคิดดีๆ 3 อย่าง ที่แบบช่วยดึงใจออกจากเรื่องแย่ๆ คือความคิดในการออกจากกาม ความคิดที่จะไม่พยาบาทอาฆาตใคร แล้วก็ความคิดที่จะไม่เบียดเบียนใครอะค่ะ
พอเราฝึกความคิดดีๆ แบบนี้ การกระทำหรือว่าคำพูดมันก็จะดีตามไปด้วยใช่ไหมครับ มีพูดถึงเรื่องการพูดไว้ด้วยไหมครับ
แล้วก็ให้หันมาพูดแต่เรื่องจริง พูดให้คนสามัคคีกัน พูดจาสุภาพอ่อนโยน แล้วก็พูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ถูกเวลาด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ดำเนินไปตามกฎธรรมชาติข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่เรียกว่า อิทัปปัจจยตา
อ๋อ หลักการที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ใช่ไหมครับ ที่เคยได้ยินบ่อย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือหลักเหตุและผลนั่นเองที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย ตั้งแต่ความคิดคำพูดการกระทำมันส่งผลต่อๆกันไปหมดเลยค่ะ
คือการที่พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าเพิ่งไปเชื่อง่าย ๆ แม้ว่าจะอ้างว่าฟังตามๆกันมานะ หรืออ้างตำรา อ้างคัมภีร์ หรือฟังดูเฮ้ยมันมีเหตุผลนะ หรือแม้แต่ เอ๊ะมันตรงกับความคิดเราเลย ก็ยังห้ามเชื่อทันที แต่ให้เอาไปตรวจสอบ เอาไปเทียบเคียงกับคำสอนหลัก คือพระสูตรกับพระวินัยก่อนเสมอ
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือเหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญ เป็นหลักประกันที่พระองค์ให้ไว้เลยนะคะ เพื่อให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราฟังหรือเรากำลังศึกษาอยู่นะมันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจริง ๆ นะ ไม่ใช่สิ่งที่แบบถูกเติม ถูกแก้ หรือตีความไปแล้วภายหลัง เป็นการส่งเสริมให้เราใช้ปัญญา พิจารณาดีๆ ก่อน ไม่ใช่เชื่อแบบศรัทธาอย่างเดียว
ครับ การต้องกลับไปตรวจสอบกับต้นฉบับเสมอเนี่ยฟังดูเป็นหลักการที่แข็งแรงมากนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆสำหรับคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญ พระสูตรพระวินัยขนาดนั้น มันก็คงท้าทายเหมือนกันนะครับ
เป็นความท้าทายจริง ๆ ค่ะ แต่ก็ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ของการศึกษาตามแนวทางนี้ สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้จากการสำรวจพุทธวจนะฉบับ 9 ครั้งนี้ก็คือ 1. การให้ความสำคัญกับการกลับไปหาคำสอนดั้งเดิมจริง ๆ 2. คือการใช้สติปัญญา ใช้เหตุผล ตรวจสอบข้อมูลที่เราได้รับมาอย่างมีวิจารณญาณ และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุด คือการนำคำสอนนั้นมาลงมือปฏิบัติจริง ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองทั้งกายวาจาใจค่ะ
ครับ แล้วก็ก่อนจะจบมีคำสอนหนึ่งที่พระองค์ฝากทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อนะครับ ซึ่งผมว่ามันสะท้อนหลักการทั้งหมดได้ดีมากๆเลย พระองค์ตรัสว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็ให้ถือเอาธรรมและวินัยที่ทรงแสดงไว้สอนไว้นั่นแหละ เป็นศาสดาแทนพระองค์ แล้วก็ให้ทุกคนมีตนเองเป็นประทีปคือพึ่งตัวเอง มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่าไปเอาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่ง พร้อมกับประโยคที่ผมว่าทรงพลังมากๆว่า เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายของเราเลย
โอ้โห เป็นคำที่กระตุ้นเตือนใจมาก ๆ เลยนะคะ ชวนให้เรากลับมาคิดกลับมาทบทวนจริง ๆ ค่ะว่าในฐานะที่เราศึกษา เราปฏิบัติเนี่ย เราจะช่วยกันรักษาสืบทอดแก่นแท้ของคำสอนนี้ ผ่านการลงมือทำของเราเองได้ยังไง เพื่อให้ธรรมะเหมือนประทีปดวงเนี้ยยังส่องสว่างต่อไปได้นะคะ